ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะ คุณแม่มีผ้าค่ะ ผ้าชุดแสกชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ ค่ะเมื่อวานคุณแม่ก็โชว์ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็โชว์อีกได้ค่ะ ค่ะ ชุดนี้ที่คุณแม่ทำไมว่า 2,000 นะคะ คุณแม่ 2,000 นะคะ ชุดละ 2,000 บาทค่ะ ค่ะ จ้างตัดเอากรรไกรตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จ้างมาต่ออีกค่ะ แล้วก็จ้างตัดเป็นผืนอีก3รายการจ้างค่ะ ถึงได้มาเป็นผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ รหัสนี่ค่ะ รหัส 42 ค่ะ ค่ะ รหัส 42 นะคะ สวยทุกผืน งามทุกผืน เด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ รหัส 42 ค่ะ ใส่ออกการออกงานค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้โดดเด่นมากค่ะ เป็นผ้าค่ะ เป็นผ้ามาจากผ้าเก่าผ้าเก่าอย่างนี้นะคะ เป็นงานไหมมือสองนะคะ ค่ะ ลูกค้า คุณแม่ให้ช่างให้จ้างค่ะ จ้างลูกจ้างหลานค่ะ วันลูกวันหลานต่อให้ค่ะ ค่ะ งานนี้ค่ะ เพราะว่า ผ้าต่อนี่ก็สวยนะคะ อัดผ้ากาวนะคะ ค่ะ ไม่มีรอยต่อรอยนี้นะคะ อัดผ้ากาวเรียบเลยค่ะ ด้านในนะคะ ค่ะ ไม่มีรอยต่อนะคะ ด้านในมองไม่มีรอยต่อนะคะ เพราะอัดผ้ากาวค่ะ ราคา 2,000 บาทนะคะ หน้าอก 42 ค่ะ ค่ะ ผืนนี้หน้าอก 43 43 44 ใส่ได้ด้วยกันนะคะ รหัส 2 นะคะ 43 44 นะคะ ราคา 2,000 บาทค่ะ เป็นคอปกปกเชิ้ตนะคะ ความยาวค่ะ ยาวครึ่งแข้งจนเกือบถึงหัวเข่านะ เพราะว่าคุณแม่ตัวเตี้ยค่ะ ค่ะ มีกระเป๋าข้างเรียบร้อยค่ะ เดินรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ผืนนี้นะคะ ยังไม่ได้ลดราคานะคะ เพราะว่า คุณแม่จ้างหลายจ้างค่ะ จ้าง3ขั้นตอนค่ะ จ้างต่อ จ้างตัดเป็นชิ้น แล้วก็จ้างต่อเป็นชิ้น ทีเขาจะเอาเป็นชิ้นมาแปะกันได้นี่ค่ะ คุณแม่ยอมรับช่างเหมือนกันค่ะ คุณแม่ทำไม่ได้ คุณแม่ใจเย็นอยู่แต่คุณแม่ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้เลยเรื่องของมาต่อผ้าติดกันเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ คุณแม่เห็นแล้วก็คุณแม่ตาลายค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ผืนนี้ค่ะ ไซส์ 43 44 ใส่ได้ด้วยกันนะคะ ค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน เด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 43 44 ใส่ด้วยกันได้นะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ มีไซส์ 44 ค่ะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าไม่ใช่ผ้าตัดอันนี้นะคะ ค่ะ ไซส์ 44 ค่ะ ตัวนี้ผืนนี้ค่ะ เป็นลายปรมค่ะ เป็นปรมเป็นออกสีพื้นๆสวยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นปรมแบบนี้ค่ะ เป็นตาสก๊อตเล็กๆแบบนี้ค่ะ เป็นสีพื้นๆ เวลาตัดเสื้อก็สวยนะคะ คุณแม่ก็เอาไปตัดเสื้ออยู่ค่ะ ค่ะ เป็นหยาดฝนค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600นะคะ ผืนนี้นะคะไซส์44ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ โทรทักคุณแม่ได้นะคะ ชุดเดทชุดยาวชุดแฉกใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ออกการออกงานก็สวยโอเคนะคะ ไม่ต้องไปหากางเกง ไม่ต้องไปหา ผ้าถุงมาแมทกันค่ะ ชุดเดียวสวมลงไป หนังม้วนเดียวจบสวยค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ